พี่ตักเอากล่องนั้นมา
พี่นะกล่องสตรอเบอรี่ให้น้องกิน
แม่กินคนเดียว
เออ
เอามา
เดี๋ยวก็ได้ของใครของ
สวัสดีครับ
ครับผม
นี่ไร่สตรอเบอรี่พันธุ์อะไรครับ
ตัวนี้เป็น1080นะครับ
โอ้ 1,080 ปลูกเนื้อที่ประมาณเท่าไหร่ครับ
พันแปด เป็น ตัวนี้ของพี่ชายน่าจะประมาณ ไร่กว่าๆเนาะแล้วก็ของผมก็ประมาณไร่กว่าๆ
โอ้ อันนี้ด้านหลังนี่
ครับผมคนละแปลงนะครับ
คนละแปลงนะ
อืม
ช่วงนี้กำลังเป็นลูกเยอะเนาะ
เริ่มติดแต่ว่าเป็นลูกใหญ่ๆนะครับ เริ่มออกแต่ว่ายังถือว่ายังไม่ดก
จะเป็น ยังไม่ดกยังไม่เต็มที่ใช่ไหมครับ
ประมาณ ครับผม
มันช่วงไหนที่มันเต็มที่
ประมาณกลางๆเดือนกุมภานะครับ
โอ้
กลางเดือนกุมภาคิดว่าน่าจะ
กลางเดือนกุมภา
แดงแล้วก็เยอะกว่านี้
ใครอยากมาเที่ยวแสดงว่าช่วงเดือนกุมภาก็ยังเก็บลูกได้เนาะ
ครับผม
เป็นช่วงที่ลูกเยอะ
ใช่ครับประมาณกุมภาทั้งเดือนก็เดี๋ยวน่าจะมาเก็บได้ทุกวันนะครับ
อ๋อ อ๋อเก็บได้ทุกวันเลย
ใครมาก็ ครับผม
สร้างรายได้ได้ไม่ธรรมดานี่เนาะ
โอ้
คือระบบน้ำนี่เราเอาน้ำอะไรจาก
โอ้นี่เป็น
น้ำประปาหรือว่าน้ำอะไรครับเนี่ย
น้ำบ่อนะครับนี่น้ำบ่อข้างล่างนะ
เอาน้ำบ่อเนาะ เป็นน้ำบ่อ
ดูดน้ำขึ้นแล้วก็ปล่อยน้ำหยดนะครับ
ปกติเขาชอบน้ำเยอะไหมครับเนี่ย
ก็ คือเราให้น้ำทุกวันเนาะ
ให้โตต้องให้ทุกวันเนาะ
วัน ให้ทุกวัน
เช้าเย็นเลยไหมครับ
อ๋อไม่ครับวันละครั้ง
โอ้วันละครั้งเนาะ
ครับ
ลูกไม่ธรรมดาเนาะกำลังแตกออก
ครับกำลังออกเนาะ
กำลังเป็นลูกเล็กๆเยอะเนาะ
ช่วงนี้ก็ เป็นเพิ่งเริ่มออกแล้วจะออกลูกใหญ่ๆเยอะ เยอะนะครับ ไปก็
แต่ว่าช่วงนี้จะเป็นลูกใหญ่ใช่ไหมครับ
ครับผม เป็น
เป็นลูกใหญ่
ดอกจะเริ่มออกแบบ แตกออกทุกต้นนะครับ
อื ม
เดี๋ยวถ้าดอกชุดนี้ออกเราก็จะ มาเวลามาเก็บนี่ มันก็จะได้เยอะอย่างเก็บร่องหนึ่งเงี้ยได้เป็นประมาณโล2
อืม
โลนะครับ
ไม่ธรรมดาเนาะ อันนี้ปลูกนานหรือยังครับ
ตัวนี้ได้ประมาณ4 เดือน4 เดือน5 เดือนนะครับ 5 เดือน
โอ้ใช้เวลาประมาณ5 เดือนเนาะ
ครับ
5 เดือนนี่คือเป็นได้ผลผลิตเลยใช่ไหมครับ
ครับผม
อืม ขออนุญาตนำไอ้วิดีโอไปลงสารคดี
อ๋อครับผมได้ครับยินดียินดี
<laughs> ลง YouTube ลง สำหรับคนที่สนใจเนาะ
ครับ
สนใจมาท่องเที่ยวมาอะไร โฆษณาให้
ครับ <laughs> ขอบคุณครับผม
<laughs> ไม่คิดค่าใช้จ่าย
ครับ
เพราะนั้นก็ถ่ายด้านหน้าแล้วก็มาดูภาพรวมเนาะ
ครับ
ก็อยู่ด้านทางเข้าเพื่อนก็แนะนำขึ้นมาให้ข้างบนมาดูข้างบน
อ๋อครับผม
กำลังมีลูกเยอะเพื่อนบอก เลย ทีมงานมาเที่ยวมาพัก
อ๋อครับผมพักผ่อนเนาะ
ค้างคืนอยู่ที่ สังคมครับ
อ๋อพักอยู่สังคมนะครับ
ครับอันนี้ก็แปลงหนึ่งก็สูสีกันเนาะแปลงนี้
ครับ
ไม่ธรรมดา
ปากบอกพอแต่ใจยังไม่อยากหยุดใช่ไหม
<laughs> ดูพรีเซนเตอร์ กำลังเก็บ อย่างมีความสุขนะครับ
ความสุขมากเลยค่ะตอนนี้
<laughs> ตอนนี้เก็บนี่มีความสุขมาก แต่ว่าตอนจ่ายตังก็ให้เจ้าของไร่เพื่อนมีความสุขเนาะ <laughs> ถูกต้องเลย วันนี้มีความสุขไหมตอนเก็บสตรอเบอรี่
มีความสุขมากค่ะฟินมาก
มีความสุขแต่ว่าตอนจ่ายตังค์นี่ก็มอบความสุขให้
ป๋ารู้สึกไงคะ
เจ้าของไร่เขาเนาะตอน
ค่ะ
จ่ายตังค์โอ้ลูกนี้สวยจัง สวยเหมือนคนเก็บเลย
ขอบคุณค่ะ
โอ้วันนี้จะเอาเท่าไหร่ จะเอาประมาณกี่กิโลวันนี้
พี่กับน้อง พี่กับน้องสองคนประมาณมาแล้วไร่หนึ่งเอ้ยสวนหนึ่งนะมาแล้ว
อันนี้เป็นไร่ที่สอง
เออผ่านแล้ว สวนหนึ่ง เป็นไร่สตรอเบอรี่แห่งที่สองแล้วค่ะ
ตอนนี้
เมื่อกี้ก็จ่ายมาแล้วค่ะ1 กิโลค่ะ
เพื่อนบอกว่าตรงนี้แปลงนี้ก็ประมาณ1 ไร่ ข้างหลังเราก็ประมาณ1 ไร่
โอ้
สร้างรายได้ตอนเดือนกุมภาพันธ์เพื่อนบอกว่า เก็บได้ตลอดเดือนเลยนะ
อ๋อ
ตอนนี้ยังไม่เยอะเท่าไหร่
โอเค จะไปชั่งแล้วค่ะไปจ่ายตังค์แล้ว